อาวุธปืนกลสามารถหาจากไหนกันได้บ้าง ปืนกลก็คืออันนี้นี่แหละที่มันยิงอยู่ตอนเนี้ยเนี่ย หาจากไหนได้บ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเผื่อบางคนไม่ทราบนะก็เลยต้องบอกกันตรงๆนะ อันดับแรกนะครับมาในส่วนของ ตรงนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้ จากนั้นเห็นคำว่า skill ไหมครับเผื่อบางคนไม่ทราบจริงคลิปนี้เลยต้องเกิดเพราะผมอ่ะเป็นหนึ่งคนที่โง่ <laughs> ก็ยอมรับแหละทำไมแม่งมีวะทำไมกูไม่มีวะอะไรเงี้ยมาเดี๋ยวเรามาคุยก่อนอย่างแรกนะพอมาที่ skill เนี่ยมันจะมีในส่วนของอาวุธที่เอาไว้ขว้างนะครับต่อมาก็คือเป็นไดก็คือเหมือนกับเป็นกับดักเรียกว่ากับดักนะครับมีทั้งกับดักทุ่นระเบิดมีฮิวและปืนกลนั่นเอง หลักๆเนี่ยส่วนใหญ่ผมเห็นคนใช้ปืนกลซึ่งผมก็เข้าใจได้นะไม่มีอะไรสงสัย แล้วก็อันดับต่อมาส่วนของ passive เนี่ยคือเรียกง่ายๆว่า damage อะไรนะใช้อาวุธใกล้อ่ะ ไอ cooldown มันจะน้อยลงนะครับแล้วก็ตีแรงขึ้นด้วยแล้วก็ปืนเนี่ยเห็นป่ะจอเกาะอะไรเงี้ยเพิ่มในส่วนของ energy ของตัวเองเพิ่มนู่นนี่นั่นปืนไฟแรงขึ้นเนี่ยว่าไปนะครับ มีดอะไรเงี้ย ค่อยคุยกันนะครับมันเป็นดังนี้เอาให้เห็นภาพก่อนว่ามันมีทักษะลักษณะประมาณนี้ส่วนวิธีการใช้งานเป็นดังนี้นะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยปกติตอนเราเปิดเกมมานะครับก็ ไปที่ skill ใหม่ก่อน ตอนแรกเนี่ยมันจะให้เราไประเบิดอันนี้ นั่นเอง นะ วู้ เนี่ย ตอนแรกเกมให้มานี้ ชัดเจนนะครับอันนี้เอาให้เคลียร์ก่อนระเบิดสิบึ้มเรียบร้อย แต่จริงๆเราสามารถเปลี่ยนได้โดยไปที่ skill นี่แหละและ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ใส่จบ <laughs> เห็นไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยแค่ใส่ครับ จบเลย ไม่มีอะไรแบบซับซ้อนเลยคือแบบผมนั่งหาตั้งนานนะอันนี้คือสารภาพกันตามตรงนะกูหานานมากเพราะว่าผมนึกว่าตอนแรกอะนึกว่าแบบจะต้องไปสร้างใช่ไหมหรือว่าจะต้องทำอะไรนู่นนี่นั่นอะสรุปแม่งไม่มีเลย อันนี้เอาให้ชัดก่อนนะครับอันดับต่อมาแล้วในส่วนของปืนล่ะ ปืนกลน่ะ ลักษณะเดียวกันเลยเนี่ยอาศัยอันนี้ถ้าเป็นฮิวนะก็ใส่ฮิวถ้าปืนกลก็ใส่ปืนกลส่วนคุณจะอัพอันไหนก็แล้วแต่สะดวกและข้างบนเห็นว่ามีคำว่า talent level เดี๋ยวมีคนถามว่าอ้าวแล้วมันจะอัพยังไง หาแบบไหนนะครับส่วนที่สำคัญมี2ส่วน1เงินเงินเนี่ยใช้แทบทุกส่วนเลยอันดับต่อมาคือสายฟ้าหรือพลังงาน energy ตรงนี้แหละ <gasps> ลืมดูอ่ะเอาปืนกลเล่นไป นี่เห็นป่ะแล้วปืนกลก็จะเล่นแทนเรา เนี่ยคนเลยใช้ปืนกลซึ่งผมไม่แปลกใจนะ ผมไม่แปลกใจเลยเอาให้ชัดเห็นป่ะเราแทบจะไม่ต้องทำเลย เคลียร์นะเคลียร์นะอันนี้เคลียร์ก่อน เดี๋ยวออกแป๊บหนึ่งโอเคเพื่อโดนตี <laughs> เดี๋ยวผมตายโอเคจบหลังจากนั้นนะครับเราจะมาบอกว่าหายังไงอย่างแรกเลยก็คือจริงๆอ่ะตัวเกมมันบอกแล้วล่ะ เนี่ย เห็นไหมใช้ talent ใช่ป่ะสิ่งที่ต้องทำนะครับมา schedule quest เห็นไหมครับ เนี่ย quest เนี่ย quest รายวันเนี่ย daily เนี่ยได้แล้วอันนี้ก็ได้อีก500เห็นไหม กี่อันวะ น่าจะได้แค่2อันแรก ครับมีเท่านี้เลยนะหมายความว่าวันหนึ่งจะได้อยู่ประมาณ700อันนี้คือเอาแบบเท่าที่ผมทราบนะแต่ว่าถ้าใครทราบตรงไหนเพิ่มจะบอกเพิ่มเติมกันก็ได้ เหมือนกันนะครับแล้วก็มันมีในส่วนของเนี่ยเติมหรือว่า login รายวัน อะไรตรงเนี้ยอาจจะมีอีกมีปะวะมันต้องมีนะเอาตามปกติอะคือว่ามันต้องมีแจกอีกนะถ้าตามที่ผมเข้าใจอะมันต้องมีแต่ว่าส่วนไหนนะอีกเรื่องละ Gift Pack โอ้ เดี๋ยวค่อยไปเปิดดู มีปะวะ อันนี้ให้ฟรี อันนี้ limited น่าจะจ่ายเงินนะครับ โอเคก็เป็นตามนี้แหละเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงเมื่อกี้ได้อะไรวะ กล่อง อ้าวกล่องกูหายทั้งนั้น <laughs> ก็เป็นดังนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับบอกว่าน่าจะได้คำตอบกันไปนะว่าในส่วนของ skill มันดียังไงอัพอะไรยังไงก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็มีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ในส่วนนี้เราสามารถอัพเพิ่มได้นะครับเนี่ยเห็นป่ะเป็นเกราะเป็นโจมตีแรงขึ้นเป็นอะไรเงี้ย อัพได้ด้วยนะแต่ว่าไอ้ส่วนนี้มันจะใช้ในส่วนของเหรียญตาซึ่งตรงนี้ก็ได้จาก quest รายวันเหมือนกันหมายความว่า quest รายวันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมควรเล่นให้ได้ทุกวันนะครับเนี่ยแล้วก็เนี่ยมีว่าไปเนี่ย skill ใส่ปืนหัว headshot defense เนี่ยตามเนี้ยเอาไว้ชัดนะครับเนี่ยเพิ่มเลือดตัวเองเนี่ย เลือดก็สำคัญนะโจมตีก็สำคัญอยู่แล้วครับติดคิ ใช่ อันนี้เลือดก็สำคัญเหมือนกันครับเกาะเกิดว่าไปนะเอาไว้ชัดนะครับเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้